แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจศึกดวลทวยเทพในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อระหว่าง เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ กับหลับในในความฝันศึกดวลที่เราบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรอันตรายโคตรมันลัด skill จีนอตยิงทีตัวแตกเฮลเฟมฟาดทีหายเป็นแผงท่านผู้ชม
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้อง ปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำอย่าง Valorant Free Fire ROV ที เอฟ ที หรือเกมไหน ๆ ในโลกนี้ก็เติมได้ทั้งหมด มีรีวิวแบบจุก ๆ ให้ดูกัน Wisdom Top Up ร้านเติมเกมของคนเล่นเกม เติมเร็วเติมชัวร์การันตีความปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
มาในรอบแรกครับผมทั้งฝั่ง เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ครับผมแชมป์ในประจำสัปดาห์นี้ครับศึกดวลทวยเทพเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับเจอกับทางฝั่งกระบองเหล็กครับพลังสามร้อยล้านครับสองร้อยหกสิบล้านเจอสามร้อยล้านเดี๋ยวมาดูกันว่าแชมป์เรานี่จะเดือดขนาดไหนครับจังหวะนี้เกลวินเตะยอดหน้าคอแทบพักมาดอกนี้โอ้โหเน้นๆเล่นเป็นคอโบรอสครับในรอบนี้แล้วก็ ultimate skill จากฝั่งจีนอตยิงอัดมาจังหวะนี้โอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านแล้วก็เฮลเฟมฟาดฟุบฟับรับโชคมาตรงนี้โอ้โหหกสิบเอ็ดล้าน damage ครับ ดอกนี้นะครับผมตัวเลขอาจจะไม่ได้เวอร์วังเหมือนไต้หวันแต่บอกเลยเต็มคุณภาพจริงๆครับซุยเรียวฮงตะเนคุโยต่อยมาดอกนี้แล้วจีนอตยิง ulti ซ้ำมาอีกรอบหนึ่งดอกโอ้โหหนึ่งร้อยสิบสองล้าน damage ครับ King Engine ครับตึกตักตึกตักครับผมเร่ง speed มาแล้วก็เพิ่มเกราะอีกหนึ่งรอบครับไล่ ulti ไปแล้วจีนอตอีกฝั่งหนึ่งด้านขวามือพลังสามร้อยล้านครับทีมนี้ยิงมาสองร้อยล้านครับเหมือนจะยิงแรงกว่าครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ซุยริวกลับมาคอ meta อีกรอบหนึ่งครับผมต่อยสวนมาหนึ่งดอกสามสิบเจ็ดล้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านแล้วด้วยอีกหนึ่งดอกโอ้โห หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านครับคนจำเบ้ากันหมดแล้วแล้วจีนอตยิงซ้ำเลยซ้ำศพแบบตึงๆครับโอ้โหหายหมดแผงเลยครับ ใน meta นี้ครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่ารัด skill อัด skill กันโคตรมันโคตรเดือดครับไม่ต้องยื้อแล้วฮะโลละลายเป็นน้ำเลือดละลายหายเป็นน้ำแล้วดูการระเบิดสถานะเผาไหม้โอ้โห เกิดมาโดนเผาเกิดมาแล้วตัวไหม้ตูเผาศพซ้ำๆครับแล้วซุยริวต่อยหน้าคืนกลับมาจังหวะนี้ดอกนี้สองร้อยล้านแล้วต่อยหนึ่งทีหนึ่งต่อยหนึ่งทีแล้วต่อยหนึ่งทีโอ้โห สองร้อยสามสิบสองล้าน damage แล้วก็โดนเผาแตกไปเลยครับ damage ในเกมนี้ใน meta นี้นี่มันเผาแรงจริงๆครับเป็นทางฝั่ง เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ครับเอาชนะในรอบนี้ไปได้ครับเดี๋ยวเราไปดูในรอบต่อไปครับแถมก็แบบมันๆครับ รอบนี้ครับเจอกับม้าพยศครับพลัง ส ร้อยสามสิบ ล้านครับแล้วแกเล่นเป็นคอบาคุซันครับผมบ้าไปแล้วครับใน meta นี้คอบาคุซันครับมาดูกันว่า damage จะแรงขนาดไหนครับเตะยอดหน้าเกลวินเคาะหน้ามาทีโอ้โหเคาะแทบหักครับติด stun ไปสองตัวละครครับแล้วเฮลไฟเฟรมมาปาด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 ปึ๊บปั๊บฟันฟึ่มโอ้โหสองร้อยห้าสิบล้านครับขออนุญาตปิดแอนิเมชันครับแล้วมาจังหวะนี้ฮะ King Engine หนึ่งทีครับเล็ง speed แล้วเปิดมาก่อนเลยไล่ ulti จีนอสยิงทีตัวแทบแตกโอ้โหหนึ่งร้อยล้านครับดอกนี้แล้วจีนอสยิงคืนกลับมาจังหวะนี้โอ้โหหนึ่งร้อยล้านเหมือนกันครับทางฝั่ง เอ็กซ์ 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 ครับแก rush damage มาค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรครับมาตอนนี้เกลวินเคาะเตะยอดหน้าติด stun ไปแล้วครับแล้วเฮลเฟมาปุ๊บปั๊บโอ้โหแกเล่ง ulti ไล่อยู่คนเดียวครับ มาจังหวะนี้แล้วซุยริวครับกลับมาติด meta อีกรอบหนึ่งครับ rush skill ครับตรงนี้ยืนแทบไม่อยู่ครับต่อยมาต่อยหนึ่งทีแล้วก็ต่อยหนึ่งทีโอ้โหสี่สิบหกล้านดอกนี้แล้วไล่ ulti มาจากเฮลเฟรมปั๊บโอ้โหแล้วก็ปาดยับจริงๆครับหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านดอกนี้ครับท่านผู้ชมครับกระบองเหล็กกระตก meta แล้วครับผมจังหวะนี้เฮลเฟรมกับจีนอสที่คลองเซอร์ครับยิงทีระเบิดลูกไฟระเบิดไฟโอ้โหแล้วตรงนี้ครับโอ้โหยิงยัดจริงๆครับยี่สิบเจ็ดล้าน damage แล้วโบรอสครับยิงปืนใหญ่พลาสมามากาแล็กซี่ทางช้างเผือกครับหนึ่งร้อยล้านครับดอกนี้เป็นการสวนของทางฝั่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับสวนมาแล้วแล้วก็โอ้โหยิงมาหนึ่งร้อยหกสิบล้านหนึ่งร้อยหกสิบล้านเลยเฮลเฟมปาดมา จังหวะนี้เฮลเฟมปาดใส่ซูริวเรียบร้อยครับ โอ้โหเผาไหม้รัวๆเผาไหม้เน้นๆครับ แล้ว King Engine ครับตึกตักตึกตักโอ้โหดูการระเบิดเผาไหม้ของเฮลเฟมครับกับทางฝั่งของจีนอสครับค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยครับ มาดอกนี้จีนอสยิงคืนกลับมาบ้างเจ็ดสิบสี่ล้านครับโอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้โลกขึ้นรัวๆแล้วก็ไล่ต่อยไล่ต่อยหนึ่งทีโอ้โหสามสิบแปดล้านสู้ชีวิตครับ ทางฝั่งซุยริวนี่แกสู้ชีวิตยับยับครับ meta นี้แล้วจีนอสยิงคืนกลับมาตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับหายหมดแผงแล้วจีนอสยิงซ้ำมันเลยโอ้โหดูครับความโหดของจีนอสครับมาจังหวะนี้พ่อเทพบุตรนะเทพบุตรดวงดาวกันนี่ยิงเผาไหม้ลู่ลัวแตกไปเลยครับ ต่อมาครับเจอกับพลังสองร้อยห้าสิบล้านนะครับสองร้อยหกสิบล้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับมาดูในเกมนี้ว่าแกเอาอะไรมาครับเอาโบรอสมาเหมือนเดิมครับ อีกฝั่งหนึ่งครับเอาตัวของฟินิกแมนมาครับมีตายเกิดนะครับแต่ว่าตายเกิดมาเนี่ยน่าจะติดเผารัวๆฮะเผาแตกอยู่ดีครับ จังหวะนี้เตะยอดหน้ามาทางฝั่งเกลวินติด stun ไปสองตัวละครครับแล้วก็จีนอสครับ ultimate skill ยิงมาปึ้มปั้มรับโชว์มาสองร้อยสามสิบแปดล้านโอ้โห damage มันช่างสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงครับมาตรงนี้ครับฟาดไม่ฟาดแบบโอ้โหเน้นๆครับเฮลเฟม ปาดมาเน้นๆฟาดมาเน้นๆเอาแบบเบิ่มๆโอ้โหแล้วซุยริวครับ ไล่ต่อยมาโอ้โหทำ damage แรงมากครับซุยริวกับจีนอสที่ combo แบบยับๆครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน โอ้โหท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ แม่ดามง damage ที่ทำได้นี่มันช่างสะเดาแมวจริงๆครับมาจังหวะนี้โอ้โห trade คืนกลับมาแล้วมาตรงนี้ศึกดวลสุลต่าน โอ้โห ปาดหัวมาแล้วเฮลเฟมอีกฝั่งหนึ่งฟาดคืนกลับมาบ้างครับบอกเลยไม่น้อยหน้าโอ้โห ติดไล่ ulti ครับแล้วจังหวะนี้จีนอตฮงตรงนี้คุโยะมาแล้วกระทืบมาหนึ่งทีแล้วก็ต่อยซ้ำปั๊บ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 สี่หกล้านสามสิบเก้าล้านหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโอ้โหหมดแผงไปเลยครับ แม่แล้วโบลอสก็ยิงซ้ำครับโอ้โห damage นี่มันยืนไม่ได้จริงๆครับใน meta นี้ครับเผาไหม้แรงมากแล้วแต่ละตัวโอ้โหดูระเบิดแตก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 กูมาแบบแตกหมดเลยครับ ตายเกิดมาก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับสำหรับฟินิกแมนครับใน meta นี้โอ้โห ตายแล้วโดนเผาเกิดมาแล้วโดนเผาเกิดมาแล้วตายเกิดมาแล้วตายโอ้โหแล้วนี้มีการสวนขึ้นมาครับ ชุบชีวิตจีนอสมาสองรอบแล้วก็โบรอสยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมพยายามทำ damage ใส่ทีมครับโอ้โห ทางฝั่งเกลวินครับแตกเหมือนกันครับ มาตรงนี้เฮลไฟเฟรมฟาดมาฟาดมาใส่ทางฝั่งโบรอสครับแล้วติดเผาไหม้แล้วโอ้โหเผาแรงมาก <laughs> เผาโคตรแรงเลยแม่ง meta นี้โอ้โหมันจีนย่องเผาแรงจัด เอาแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ buff มา buff มาแล้วก็ฟาดฟาดฟาดพุ่มมาฟาดโอ้โหดอกนี้ แล้วจีนอสครับขึ้นมาในแบบ skill เจนอสยิงปุ่มมาโอ้โหสวนกลับขึ้นมาเองเองครับติดเผาไหม้เหมือนกันครับเป็นทางฝั่งด้านขวามือครับเริ่มกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็ต่อยมาจากซุยริวต่อยอีกหนึ่งรอบแล้วก็หมดแผงไปเลยครับผมดอกนี้โอ้โหซุยริวนี่มันสุดจัดสุดจริงครับใน meta นี้แล้วสวนมาโอ้โหสวนมาสวนมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ ซุยริวไล่ต่อยเซบลอต่อยมาหายหมดเลยครับปิดเกมไปเลยครับ และนี่แหละครับผมคือศึกดวลทวยเทพครับประจำเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนี่สุดจัดสุดจริงครับ damage เผาไหม้ครับ damage ที่ทำได้เนี่ยโอ้โหโคตรจะแรงครับทั้งจีนอสทั้งเฮลไฟนะครับโอ้โหแรงจริงๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับในศึกดวลทวยเทพครับสวัสดีครับ